สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมขับรถมาจากกรุงเทพก็ใช้ถนนพระรามที่ 2 นะครับ ข้ามสะพานแม่น้ำท่าจีนมา ตอนนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าถนน เทศบาลตำบลท่าจีน จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยท่าจีน1คลิปนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูวัดเก่าแก่นะ เรียกว่าเป็นวัดเก่าแก่มากๆเลยนะครับ บางข้อมูลก็ว่าอายุ 400 กว่าปี บ้างก็ว่า 500 ปีนะครับ วัดที่ผมจะพามาดูก็คือ วัดใหญ่จอมปราสาท สามารถนำรถเข้าไปจอดในวัดได้เลยนะครับ วัดใหญ่จอมปราสาทนะครับ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน หมู่ที่ 5 บ้านท่าจีน ตำบลท่าจีน อำเภอท่าจีน จังหวัดสมุทรสาคร ก็ใกล้กรุงเทพนะ ไม่ไกลมากนะครับ ก็ถือว่าใกล้กรุงเทพ ไปเที่ยว 1 วันสบายๆ ประเภทนะครับ เป็นวัดราชมหานิกาย เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุร่วม 500 ปี ตรงนี้เป็นส่วนที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ เมื่อก่อนผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นท่าน้ำนะ พอดูเหมือนมีศาลาอยู่สองฝั่งเลยนะครับ ศาลาก็เป็นลักษณะว่าปรักหักพังแล้ว คือไม่ได้ใช้งาน จะมีศาลานะครับ ด้านขวา แล้วก็มีซุ้มประตูด้วยนะ และส่วนด้านซ้ายก็มีศาลาอีกหนึ่งศาลานะครับ ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์เก่าแก่นะครับ ดูแล้วน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะพาเดินเข้าไปดู เรื่องเล่าวันนี้นะครับ ผมขอมอบให้สำหรับสายโบนะ สายโบทุกท่านเลยนะครับ ก็มาดูบรรยากาศกัน ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยว แห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดสมุทรสาครนะ วัดใหญ่จอมปราสาทนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ภายในวัดก็มีวิหารเก่าแก่ ก่ออิฐถือปูน ฐานแอ่นโค้ง คล้ายท้องเรือสำเภา มีสภาพปรักหักพังนะครับ มีพระอุโบสถตรงประตูไม้แกะสลักลึกเข้าไปในเนื้อไม้ถึง 4 ชั้น ทำให้มีลักษณะเหมือนภาพสามมิติ เป็นลายพันธุ์พฤกษาต้นไม้ ป่าไม้ ภูเขา สัตว์ และก็บุคคล และช่องหน้าต่างนะครับที่มีรูปร่างแตกต่างกันออกไป ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากรให้เป็นโบราณสถานของชาติ เมื่อวันที่ 27 กันยายน พ.ศ.
2479แต่เดิมชาวบ้านก็เรียกวัดนี้ว่าวัดใหญ่ บ้างก็ว่า วัดจอมปราสาทหรือวัดใหญ่จอมปราสาท หลังจากนั้นนะครับสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ได้พระราชทานนามเสียใหม่ว่าวัดสาครบุรี พร้อมกับพระราชทานพระไตรปิฎกบรรจุตู้ละจบจำนวน 39 เล่ม ในฐานะวัดนี้เป็นพระอารามหลวง สำหรับการเดินทางนะครับ หากมาจากกรุงเทพก็ใช้ถนนพระรามที่ 2 ข้ามสะพานแม่น้ำท่าจีนโดยใช้คู่ขนานนะ จากนั้นเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าถนนเทศบาลตำบลท่าจีน ตรงไปประมาณ 600 เมตร แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยท่าจีนซอย 1 นะครับ ขับตามทางประมาณ 900 เมตรนะ วัดก็จะอยู่ขวามือขับตรงเข้าไปเลยนะครับ ไปจอดรถได้ริมแม่น้ำท่าจีน เดี๋ยวผมเข้าไปดูในวิหารนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิหารเก่านะ อายุ หลายร้อยปีนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว หลังคาด้านบนนะก็จะพัง เสียหายนะครับ หลายๆที่ก็จะโล่งแบบนี้นะ ถ้าเกิดเก่ามากๆ ตัวกำแพงด้านข้างเนี่ย มักจะอยู่นะครับ แต่ว่า ช่วงหลังคาเนี่ยจะหายไป ด้านท้ายตรงนี้ก็เป็นที่สำหรับ ตั้งพระพุทธรูป ช่วงกลาง ก็จะเป็นที่นั่งทำพิธีนะครับ สวดมนต์ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับ ตัวหน้าต่างนี่ก็ พังไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่กรอบนะ แล้วทางเดินค่อนข้างแคบนะครับ บันไดทางลงนะครับก็ดูว่าจะ สึกไปเยอะนะ แต่ว่าก้อนหินดูท่าทางแข็งแรงนะครับ ไม่เสียหายนะ เดี๋ยวผมพาไปดู ตรงนี้นะครับ ก็ยังสมบูรณ์อยู่นะ เป็นวิหารนะครับ ด้านในก็มีพระประธานด้วย วิหารที่เป็นซากปรักหักพังนะครับ น่าจะสร้างมาก่อนนะ หลังจากนั้นจึงมาสร้างหลังนี้ขึ้นมาใหม่ ตัวผนังก็มีสีลอกนะครับ แต่ด้านบนนะ บนเพดานนะครับ ก็ยังมีลวดลายที่สวยงามอยู่นะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่างเวลาเขาปิดเนี่ยเขาจะมีสลักแบบนี้นะ ไม่มีกลอนประตูนะครับ ในยุคเก่านะ ก็จะใช้เป็น สลักไม้นะครับ ปิดหน้าต่างแล้วก็เอาสลักลงไปนะ เพื่อเป็นการปิดหน้าต่างนะครับ ด้านข้างหน้าต่างก็มี ลวดลาย ผมมองดูแล้วเหมือน เป็นรามเกียรติ์นะมีหนุมาน บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบนะครับผมได้ยินเสียงนกร้องนะ บรรยากาศเงียบจริงๆนะ ก็เปิดเพลง ให้บรรยากาศมันไม่เงียบมากนะครับคือถ้าผมไม่มีเพลงเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ อีกหนึ่งสถานที่นะครับเป็นจุดท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรสาคร ท่านที่ชอบบรรยากาศแบบวัดเก่าๆ ฟิลถ่ายภาพนะครับ เป็นซากแบบปรักหักพังนะครับแบบนี้นะ ก็แนะนำให้มากันได้นะครับ วัดใหญ่จอมปราสาทนะ ตามแผนที่ที่ผมแนะนำคิดว่ามาไม่ยากนะ ข้ามสะพานแม่น้ำท่าจีนมานะครับแล้วก็เตรียมเลี้ยวซ้าย ขับเข้ามานะครับนิดเดียวนะ คลิปนี้ก็พามาเที่ยววัดนะครับ มาทำบุญกัน ก็คงถูกใจสายโบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรสาคร ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ